นะลูกนะทันนะ จีวร สี่ สี่ ที่อยู่ ยายพูดภาษาไทยนะที่อยู่อาศัย ห้า ที่อยู่นะลูกนะทันแล้วนะ ห้า ยารักษาโรค ยารักษาโรค ลูกคิดดูสิว่าจะมีใครสักกี่คนในโลกใบนี้ที่ได้ยินอย่างนี้ลูกเชื่อไหมว่าคนที่มาถวายบาตรที่นี่ มีไม่กี่คนเลยที่ยายจะมีโอกาสแสดงกับเขา เพราะอะไรเพราะว่าบางท่านเนี่ย ไม่มีจิตใจที่จะเรียนรู้เมื่อไม่มีจิตใจที่จะเรียนรู้เขาก็แค่ ยื่น ถวายถวายตามประเพณีแต่ปัญญาที่จะเกิดขึ้นไม่มี เข้าใจหรือยังลูกที่ว่าการเจอบุคคลที่เป็นกัลยาณมิตรนั้นจึงมีความสำคัญสูงสุดทำให้เราได้บุญในสิ่งที่คนอื่นเนี่ยคิดไม่ได้ นะคะเข้าใจตรงนี้ไหม ไหนใครเข้าใจยกมือสิ โอ้โห สุดยอดเลย ลูกเป็นผู้มีบุญสูงสุดเพราะยายไม่เคยแสดงสิ่งเหล่านี้กับผู้อายุน้อยแค่นี้ส่วนใหญ่คนที่มาที่นี่อายุเยอะทั้งนั้นเพราะฉะนั้นจำไว้นะลูกนะเวลาลูกถวายบิณฑบาตท่านสามารถใช้เพื่อขอชีวิตผู้อื่นรวมทั้งนั้นคือบางโอกาสเราอาจจะเป็นคนที่ภิกษุเหล่านั้นแหละขอชีวิตเพื่อให้เรามีชีวิตอยู่ เข้าใจเนาะสองเพื่ออะไร สองเพื่อ อาหารสาม จีวรสี่ ที่อยู่อาศัยห้า สาธุเก่งมากลูกแล้วจำเอาไว้นะลูกเพราะฉะนั้นเวลาไปถวายบาตรหรือลูกถวายบาตรแก่ภิกษุนั้นลูกน้อมเลยว่าโอ้ เราได้โอกาสอันประเสริฐเหลือเกินที่เราได้ถวายสิ่งที่ภิกษุนั้นจะให้ชีวิตนะ ชีวิตสำคัญสูงสุดใช่ไหม และชีวิตที่มีอะไรสำคัญสูงสุด สาธุมีผู้ตอบแล้วชีวิตที่ประกอบด้วยปัญญาสำคัญสูงสุดจดเอาไว้เลยนะลูกคนไม่มีปัญญามีทรัพย์แปดสิบโกฏบวกกันสองคนสามีภรรยาร้อยหกสิบโกฏหมดตัว และสามีไปเป็นขอทาน จะถามอะไรนะลูก ชีวิตที่ประกอบด้วยปัญญานะลูก ชีวิตที่ประกอบด้วยปัญญาเป็นชีวิตที่มีค่าสูงสุดเพราะฉะนั้นเมื่อเจอโยมยาย โยมยายอยากจะคุยแต่เรื่องเหล่านี้ที่ให้ลูกนั้นได้รับประโยชน์สูงสุดค่ะลูก เราอาจจะมีโอกาสเจอกันแค่ ครั้งนี้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้อีกเล็กน้อยเท่านั้น เรื่องมันมีเยอะมาก นะคะในพระไตรปิฎกเยอะมากๆเพราะฉะนั้นอ่ะเรียบร้อยแล้วนะตกลงเมื่อกี้ภิกษุ ชื่ออะไรแล้วนะภิกษุท่านนี้ นาคเสนท่านเป็นพระอรหันต์นะลูกพระอรหันต์นาคเสนนอหนูสระอาคอควายสระเอ นะคะสอนอหนูนาคเสน ส่วนมิลินนั้นเป็นชื่อของกษัตริย์นะคะลูก ตกลงการที่ ข้าวโพด กับการให้อันไหนสำคัญกว่าเนาะ สาธุ ใจเป็นไงลูกขณะให้ ใจเป็น เป็นบุญเป็นบาป เป็นบุญมีความสุขหรือมีความทุกข์ มีความสุขด้วย ชื่ออะไรนะตัวอะไรนะที่ทำให้ผ่องใสตัวอะไรนะ สาธุศรัทธาสาธุสาธุค่ะตัวศรัทธาทำให้ผ่องใสและตัวอะไรที่ทำให้ผ่องใสสูงสุด สาธุค่ะไหนใครตอบ ค่ะปัญญา ผ่องใสสูงสุด